สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก เอ อี ซี ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ทงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานพระพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม เพื่ออุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ศาลาหนึ่งสำโรงทอง วัดกลางวรวิหารพระอารามหลวงตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนายศุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานพระพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมเพื่ออุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีนางสาวอรวรรณชินศรีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการนายสมศักดิ์แก้วเสนาปลัดจังหวัดสมุทรปราการนายวัฒนาเจริญจิตนายอำเภอเมืองสมุทรปราการนางอารีรัตน์สุนทรสนอวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการนายนิคมทับทิมธงชัยสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรปราการนางสาวปริยพัฒน์ไตรเมธีลักษณ์ประกันสังคมจังหวัดสมุทรปราการนายเสกสรรรัตน์จินดามุกผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการนายอำนวยบุญริ้วนายกเทศมนตรีเมืองแพรกษาใหม่นางสาวนงลักษณ์เส้งแก้วผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารทรัพยากรบุคคลสำนักงานจังหวัดสมุทรปราการตลอดจนพนักงานข้าราชการจากหน่วยงานต่างๆร่วมเป็นเจ้าภาพ โดยมีพระครูธีรธรรมคุณากรสฤษดิ์สิริธโรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดกลางวรวิหารพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำพระสงฆ์สี่รูปสวดพระอภิธรรม โดยหลังจากนี้ทางวัดกลางวรวิหารพระอารามหลวง จะประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุประทาน อุทิศถวายพระราชกุศล เมื่อเสด็จสวรรคตครบปัญญาสมวาน หรือ ห้าสิบ วัน ในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสัตมวาน หรือ หนึ่งร้อย วัน ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ตังปฏิตังตุมาจันโทปนรโสยถาวิวัจจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเต
ที่เป็นเจ้าภาพในวันนี้นะครับ ได้แก่สำนักงานจังหวัดสมุทรปราการที่ทองเลยครับ
วัฒนธรรมนะครับ เตรียมพร้อมนะครับตรงกลางครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ครูจ๋า ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ